กราบสวัสดีทุกๆท่านเลยนะครับผมที่เข้ามารับชมช่อง TG TAWIN นะครับผมหรือว่ามีใครที่หลงมาก็ คอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันได้นะครับผม จะเป็นกำลังใจให้ผมมากเลยนะ หลังจากที่ผมไม่ได้ลงคลิปนานก็ ไม่ค่อยมีเวลาบ้างไม่รู้จะลงคลิปอะไรบ้างนะครับผมก็วันนี้ได้มีโอกาสลงคลิปนะ ก็วันนี้ผมจะมาเล่นเกมใช้สมองกันหน่อยนะถึงจะน้อยนิดก็เถอะ ไปเริ่มกันเลยดีกว่าไหม ถามใครวะเนี่ย ไปกันเลยด่านที่1อันไหนใหญ่ที่สุด ทุกคนว่าไงอันไหนมันจะใหญ่ที่สุด กล่องของขวัญไหม ไม่ใช่ กวางเหรอ ถ้าเป็นความเป็นจริงนะผมว่าต้นไม้ไงต้นไม้ใช่ไหมมันใหญ่ที่สุดอยู่แล้ว จิบจอยจิบจอยจิบจอย ด่านที่2นะครับ มีเป็ดกี่ตัว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10ตัว ง่ายๆอ้าว ผมลองดูละเอียดก่อนละกัน โอ้โห มีลูกเจี๊ยบหลบอยู่ตัวหนึ่งนี่ ก็ต้องลบไป1นะครับผม ก็เป็น9ตัว โอ้โห ง่ายจิบจิบจิบกุ๊กกุ๊กเลย ด่านที่3แล้วครับผม ใครสูงที่สุด ต้นไม้ป่ะ ต้นไม้ เรียบร้อยผิด เอาอะไรดีล่ะ เดี๋ยวมันมีอะไรข้างบนนั่นน่ะ ดวงอาทิตย์อ่ะ ดวงอาทิตย์สูงที่สุดนี่ว่า ง่ายๆครับง่ายๆครับ ด่านที่4นะครับผม หารูวาดไม้เท้าที่แตกต่าง โอ้โหยอันไหนจะแตกต่างเนี่ยมันเหมือนกันหมดเลยนี่หว่า6อันอะ เฮ้ยมันเลื่อนได้นี่หว่า โอ้โหอยู่นี่นี่เองเนี่ยสีเขียวเนี่ยแตกต่าง ยินดีด้วยคุณทำได้ดีมาก มันแน่นอนอยู่แล้ว อันนี้ล่ะ ฝ่ามือไหนคล้ายฝ่ามือซานตาคลอสมากที่สุด อันไหนนะ มีแต่อันเล็กๆอ่ะอันสองไหมอันสองแล้วกัน โอ้โหอันสองก็ผิด อันไหนล่ะลองมั่วดิมั่ว อันนี้อันสี่ไม่ใช่ ไหนอ่ะอันนี้ป่ะโอ้โห อยู่นี่นี่เอง ยินดีด้วยคำถามนี้ไม่แปลกไม่แปลกยังไงเนี่ย เจ้าช้อยไหมทำไมเสีย ด่านที่6นะครับผม หาก้อนหินที่ใหญ่ที่สุด แล้วก้อนนี้ไงโอ้โห ไม่ใช่เหรอ อันไหนอะ หลบอยู่เปล่าหลบอยู่ป่ะ ไม่ใช่อะ เดี๋ยวลองมารวมกันดิ เฮ้ยรวมกันได้เว้ย นี่ไงใหญ่สุดแล้วโอ้โหเรียบร้อยยินดีด้วยก้อนหิมะขนาดใหญ่สามารถ เอามาปั้นเป็น snowman ได้โอเค ด่านต่อไปกันเลย ด่านที่7นะครับผม รถเลื่อนจอดที่ตำแหน่งใด ที่ตำแหน่งอะไรใดอะ โอ้ยลิ้นพัน ถ้าพูดไม่ชัดหรือพูดไม่ เป็นคำไม่รู้เรื่องก็ขออภัยด้วยนะครับผมก็ ยังพูดไม่ค่อยเก่งเลยนะครับ85 27 20มันบังอ่ะใช่ไหม เลื่อนได้ไหมโอ้ยเลื่อนได้เลขอะไรเนี่ยเลข9ไปดิครับรออะไรอ่ะ เอาไป10อีกเลย ฮ่ายินดีด้วยรู้สึกว่าโอ้ยลิ้นพัน รู้สึกว่า IQ จะสูงขึ้นโอ้โหนี่ผม IQ สูงขึ้นแล้วเหรอเนี่ย ไปต่อเลย ตอนบ้าอะไรล่ะ ด่านที่8นะครับผมมาปลุกนกฮูกสิปลุกทำไมอ่ะเขานอนก็ดีอยู่แล้ว ปลุกไงล่ะเนี่ย ตื่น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  เอาไงเด้ อาทิตย์ทำอะไรได้ ดูสิ อาทิตย์ทำอะไรได้อ่ะ โอ้ยกดผิดกดผิด ทำไงครับ เรียบร้อยเอาพระอาทิตย์ออก ยินดีด้วยใช่แล้วค่อยๆรู้ทางของพวกเรา แล้วสินะ โอ้โห อันนี้อะไรเนี่ย ด่านที่9จริงจังหน่อยนะ คุณให้คะแนนเกมนี้เท่าไหร่10ไหม อ๋อ10ไม่ใช่ เอาสัก80ไม่ใช่คงต้องเต็มแล้วล่ะมันมีทางเดียวแล้วล่ะใครจะมา ใครๆก็ต้องให้ชมเกมตัวเองอยู่แล้วไหมอ่ะ อย่างนี้ก็ได้เหรอ อย่างนี้ก็ได้เหรอครับเนี่ย ยินดีด้วยขอขอบคุณการสนับสนุนและกำลังใจ จากพวกท่านนะ พวกเราจะพยายามต่อไปไปด่านต่อไปกันเลยดีกว่า โอ้โฆษณานะ ด่านที่10นะครับผมอันไหนไม่สามารถกินได้ อันไหนล่ะ อันไหนล่ะ นี่ไงโอ้โหสมองตะวินฮ่าฮ่าถึงจะมีเล็กน้อยยินดีด้วยคิดไม่ถึงละสิฮ่าฮ่า มีพูดนะทำพูด ด่านที่11แล้วนะครับผมตอนนี้ อันไหนไม่ใช่ไอศครีม อันไหนอะอันนี้พระอาทิตย์มีไว้ทำอะไร อันไหนอะ เอ้า โอ้ต้องกดพระอาทิตย์ก่อนเหรอเนี่ยตอบมั่วก่อนไม่ได้ ยินดีด้วยฉันจะคิดถึงข้อนี้เมื่อฉันกินไอศครีมอ๋อจะคิดถึงแล้วกันนะ ทาสีที่เข้มที่สุด อันไหนอะ หาสีที่เข้มดิไม่ได้ทาสีไอ้บ้าเอ้ย ตกไทยหรือเปล่าเนี่ย สีไหนเข้มสุดอะ โอ้โหมั่วแล้ว โอเครู้เรื่องเลย โอเคอย่างนี้ก็ได้เหรอ โดนหลอกเป็นไก่ตาแตกเลยเนี่ย ด่านที่13กันแล้วนะครับผม ลองนับดู มีผมกี่เส้น อ่ะฮะมีถอดวิกสงสัยใส่วิกด้วย โอ้โห เกือบได้นับแล้วไงมีเป็นร้อยเลยมั้ง ยินดีด้วยตอนนี้เด็กเริ่มใส่วิกกันเร็วขนาดนี้เลยเหรอใช่ ก็นั่นน่ะสิ ด่านที่14ช่วยให้เป็ดน้อยได้ดื่มน้ำ ช่วยไง เออ เออ ก็แค่หยิบเป็ดไปให้ตรงแหล่งน้ำอ่ะ แค่เนี้ย ยินดีด้วยฉันนึกเรื่องเกี่ยวกับการดื่มน้ำอื่น ออกมาอีกแล้ว อ่านไม่ค่อยชัดเลยเนี่ย ขออภัยด้วยนะครับผม ด่านที่15นะครับผม อย่ากด ทำไมอ่ะ ทำไงอ่ะ ทำไงล่ะครับเนี่ย อ๋อมีนับเวลาก็คืออย่ากดก็อย่ากด เรียบร้อยยินดีด้วยคุณกอบกู้โลกได้แล้ว มันแน่นอนอยู่แล้วอ่ะ ด่านที่16ครับ นับหน่อยว่าด้านล่าง3ขอใหม่นะครับ <laughs> โอ้ยหน่อ นับหน่อยว่าด้านล่าง มีสามเหลี่ยม อยู่ กี่อัน กี่อันนะ2ป่ะ กี่อันครับเนี่ย1 2 3 4 5กี่อันแล้วเนี่ย โอ้ยมัวแล้วมัวแล้ว นับหน่อยว่า ด้านล่างมีสามเหลี่ยมอยู่กี่อัน ไม่ถูกอ่ะ มั่วได้เฉยเลข11นะเนี่ย โอ้โหเลขนำโชค ด่านที่17อันไหนกินได้ แล้วไหนกินได้ล่ะ ต้องเลื่อนอีกไหมเนี่ย อ่ะ โอ้โหต้องมาประกอบยินดีด้วยเอ๊ชิ้นเนื้อทำอย่างนี้นี่เองเหรอมันจะบ้าหรือไงล่ะใครเขาจะมาทำเนื้ออย่างนี้ ด่านที่18นำยีราฟใส่ตู้เย็น วิเศษสิ มันจะใส่เข้าไปได้ยังไง ตัวมันนิดเดียวอ่ะ ฮะ ทำไงอ่ะ โอ้โห ขยายเบ้อเร่อเลย ยินดีด้วยใจใหญ่แค่ไหนตู้เย็นก็ใหญ่แค่นั้นใช่เหรอมันใช่เหรอครับเนี่ย ด่านที่19อันไหนคือไข่ไก่ดิบ จะรู้ได้ยังไง ก็หมดนี่ไหมอ่ะ เอาลงมาดิ ทำไง ซ่อนได้ไหม เอ้า เฮ้ย นี่ครับ โอ้โห แสนรู้อยู่ตั้งนาน ยินดีด้วย ว้าว รู้แล้ว อันนี้นะไม่รู้จะคิดอะไร ด่านที่11เฮ้ย ด่านที่11อะไรกัน ด่านที่20จะไป11ได้ไง ตาบอดเลข ช่วยยีราฟให้ได้กินแอปเปิลช่วยไง ยีราฟยืดคอ เอ้า ถูกเฉย ก็สำหรับวันนี้ พักกันไปก่อนนะครับผม แค่20ด่านก็ปวดหัวกันแล้ว